กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังคงปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ตอนเหนือและตอนกลางของอิสราเอล สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวของอิสราเอลได้รายงานว่า ตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ จนถึงตอนเย็นวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังคงโจมตีเข้าใส่พื้นที่ตอนกลางของอิสราเอลรวมทั้งโจมตีพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ยิงโจม <coughs> พื้นที่ที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์พุ่งเป้าทำการโจมตีมากที่สุดก็จะเป็นในพื้นที่เมืองไฮฟาครับ ในคลิปภาพนี้เกิดขึ้น ในเขตพื้นที่เมืองไฮฟา ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงทำการสกัดกั้นมิสไซล์ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ เฮชบอลเลาะห์ยิงโจมตีเข้าใส่พื้นที่เมืองไฮฟาอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ครับ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในพื้นที่เมืองไฮฟา ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงเพื่อที่จะทำการยิงสกัดกั้น มิสไซล์ที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยิงออกจากพื้นที่เลบานอนเข้าสู่เมืองไฮฟา มิสไซล์ส่วนมากถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลสกัดกั้นไว้ได้ มีบางส่วนที่ร่วงหล่นลงบนพื้นที่โล่งแจ้ง แหล่งข่าวของอิสราเอลได้รายงานว่ามีขีปนาวุธพิสัยไกลจำนวน ห้า ลูก ที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ใช้ยิงโจมตีเข้าใส่พื้นที่เมืองเนทันยา และพื้นที่รอบๆของเมือง ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้พุ่งทะยานเข้าทำการสกัดกั้น ตามคลิปภาพนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลพุ่งทะยานขึ้นไปในระดับที่สูงมากครับ นี่แสดงว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลยิงโจมตีเข้าใส่อิสราเอล ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ก็มีรายงานว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ยิงมิสไซล์และขีปนาวุธเข้าทำการโจมตีพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลจำนวนเกือบ เก้าสิบ ลูก ยิงโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ไฮฟา เข้าไปในพื้นที่กาลิลี ทั้งกาลิลีตอนกลางและตอนเหนือ และช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็ใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีเข้าใส่ ในพื้นที่เมืองคาราเมล เมืองมานาเช เมืองฮามิฟรัส และพื้นที่ทางตอนเหนือของกาลิลี ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่า ขีปนาวุธที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยิงโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้ร่วงหล่นใส่พื้นที่โล่งแจ้ง มันถูกยิงออกจากพื้นที่เลบานอนเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอล ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว กล้องวงจรปิดในพื้นที่เมืองคาราเมลสามารถบันทึกภาพในระหว่างที่ ขีปนาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์พุ่งทะยานเข้าใส่บริเวณถนนในคาราเมล เป็นเหตุให้รถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณข้างถนนนั้นเกิดไฟลุกไหม้และได้รับความเสียหาย ขีปนาวุธเกือบทั้งหมดถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลสกัดกั้นไว้ได้ มีบางส่วนที่ร่วงหล่นใส่พื้นที่โล่งแจ้ง และในขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยว่ามีอากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานออกจากพื้นที่ประเทศซีเรีย พุ่งทะยานตรงไปยังอิสราเอล หน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลก็ทำการยิงสกัดกั้นก่อนที่โดรนดังกล่าวจะพุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่อิสราเอล หมายความว่าสกัดกั้น ตั้งแต่ที่ยังอยู่ในซีเรีย ในขณะที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์เปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลโดยการใช้ ขีปนาวุธและมิสไซล์ชนิดต่างๆ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ ตามคลิปภาพจากแหล่งข่าวในอิสราเอลได้เปิดเผยนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่ามีกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นหลายจุดบริเวณหมู่บ้านริมชายแดนเลบานอนอิสราเอล นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าวันนี้ กองทัพอิสราเอลได้ทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปเกือบจะถึงเมืองตรีโปลี นี่เป็นการโจมตีพื้นที่ทางตอนเหนือของเลบานอนครั้งที่สอง ก่อนหน้านี้อิสราเอลก็เคยโจมตีพื้นที่ทางตอนเหนือของเลบานอนครับ เป็นการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายที่สำคัญของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ และในวันนี้ก็มีการโจมตีอีกในพื้นที่ทางตอนเหนือของเลบานอน และในวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ทำการโจมตีอิสราเอล เวลาประมาณบ่ายสองโมง กองทัพอากาศของอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเพื่อทำการสังหารผู้บัญชาการหน่วยขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์กองพันรัฐวาน ตามการรายงานได้ระบุว่าในระหว่างที่พวกเขาได้เปิดฉากโจมตีเข้าใส่อิสราเอลนั้น กองทัพอากาศอิสราเอลก็ดำเนินการโจมตีโต้ตอบกลับไป มูฮัมหมัดคาเมลนาอีมเป็นผู้บัญชาการ หน่วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตี เป็นเหตุให้ มูฮัมหมัดคาเมลนาอีมเสียชีวิตในฐานปฏิบัติการของเขา แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้เปิดเผยคลิปภาพทหารอิสราเอลนำธงชาติของอิสราเอลไปชักขึ้นสู่ยอดเสา บริเวณอนุสาวรีย์สิ้นสุดสงครามอิสราเอลเลบานอนในปี สองพันหก พื้นที่ตรงนี้อยู่ในฝั่งประเทศเลบานอนครับ ที่อนุสาวรีย์แห่งนี้มีการติดตั้งธงชาติของเลบานอน และมีอนุสาวรีย์ของอดีตประธานาธิบดีของเลบานอน นายพลมิเชล สุไลแมน ซึ่งแต่ก่อนนั้น นายพลมิเชล สุไลแมนเป็นผู้บัญชาการกองทัพเลบานอน และในภายหลังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานาธิบดีของเลบานอน ตามเหตุการณ์และเรื่องราวสงครามอิสราเอลเลบานอนนั้น มันเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันหก เมื่อกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ปฏิบัติการ ยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลในเขตพื้นที่ราบสูงโกลาน และเมืองทางตอนเหนือของอิสราเอล ขีปนาวุธต่อต้านรถถังของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้พุ่งทะยานเข้าใส่รถฮัมวี่สองคันของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลในระหว่างที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกำลังขับรถ ลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ผลจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังทำให้กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเสียชีวิตไปสามนายและถูกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์จับกุมตัวไปสองนาย และอีกห้านายมีรายงานว่าถูกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์สังหารในเลบานอน อิสราเอลไปช่วยไม่ทัน หลังจากนั้นกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็เจรจาที่จะแลกเปลี่ยนกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกับนักโทษชาวเลบานอนที่ถูกอิสราเอลจับกุมตัวไว้อยู่ในอิสราเอล แต่ว่าอิสราเอลได้มีการปฏิเสธและได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่เลบานอน สงครามเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันหก จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันหก พื้นที่ที่มีการสู้รบกันอยู่ในพื้นที่เขตที่ราบสูงโกลัน ส่วนในพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ทำการปิดล้อมพื้นที่ทางทะเลของเลบานอน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบหก องค์การสหประชาชาติได้มีมติให้มีการหยุดยิง และในวันที่ แปด กันยายน สองพันหก อิสราเอลได้ยกเลิกการปิดล้อมทางทะเล หลังจากที่ได้มีการเจรจา มีการสูญเสียกำลังพลจากทั้งสองฝ่าย ตามข้อมูลที่มีได้ระบุว่ากองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลนั้นสูญเสียกำลังพลไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นาย ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ นาย เสียรถถัง ยี่สิบ คัน เฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ลำ และเรือคอตเตอร์ หนึ่ง ลำ พลเรือนเสียชีวิต สี่สิบสี่ คน ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ และชาวต่างชาติเสียชีวิต สอง คน ฝ่ายเลบานอนนั้น ตามการรายงานได้ระบุว่า มีพลเรือนรวมทั้งทหารเสียชีวิตรวมกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เลบานอนไม่มีการแยกระหว่างทหารและพลเรือน มีตัวเลขกลมๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด และสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์สูญเสียกำลังพลไป สองร้อยห้าสิบ คน บางข้อมูลก็บอกว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์เสียชีวิตไป หกร้อย คน ได้รับบาดเจ็บ แปดร้อย ส่วนกองกำลังความมั่นคงภายในและกองกำลังของเลบานอนเสียชีวิตไป สี่สิบสาม คน กองกำลังอามันเสียชีวิต สิบเจ็ด และกองกำลัง แอล ซี พี เสียชีวิต สิบสอง กองกำลังติดอาวุธ พี เอฟ แอล พี จี ซี เสียชีวิตไป สอง และชาวต่างชาติเสียชีวิต ห้าสิบเอ็ด ส่วนเจ้าหน้าที่สหประชาชาติเสียชีวิตไป ห้า คน ได้รับบาดเจ็บ สิบสอง คน หลังจากที่ได้มีการเจรจาหยุดยิงก็มีการขีดเส้น Blueline หรือเส้นสีน้ำเงิน และองค์การสหประชาชาติได้ส่งทหารจาก ยู เอ็น ไปประจำการอยู่ในฝั่งเลบานอน อยู่ใกล้ๆกับเส้น Blueline เพื่อที่จะดำเนินการห้ามไม่ให้มี กลุ่มติดอาวุธใดๆไปเคลื่อนไหวใกล้ๆกับเส้น Blueline ชื่อที่ใช้เรียกทหาร ยู เอ็น นั่นก็คือกองกำลังรักษาสันติภาพครับ ในเลบานอนนั้น กองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น มีชื่อย่อว่า ยู เอ็น ไอ เอฟ ไอ แอล เส้นแบ่ง Blueline หรือเส้นแบ่งสีน้ำเงิน มีการกำหนดพื้นที่ขีดเอาไว้ตามข้อตกลง หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ฮานายานัฟทาลีนักข่าวของอิสราเอลได้รายงานว่า จากเหตุการณ์ที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้สร้างฐานยิง ฐานปล่อยจรวด ฐานปล่อย ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง อยู่ในเขตใกล้ๆกับเขตพื้นที่ Blueline และอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับฐานของทหารรักษาการทหารรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น จากสิ่งนี้ได้ชี้ให้เห็นว่า กองกำลังทหารรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น ไม่สามารถแม้กระทั่งที่จะปฏิบัติตามข้อตกลง หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง เพราะว่าทหารรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น นั้นปล่อยให้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ใช้พื้นที่ใกล้ๆกับฐานของ ทหารรักษาสันติภาพ ยู เอ็น ทำเป็น ฐานปล่อยขีปนาวุธฐานยิงโจมตีเข้าใส่หมู่บ้านทางเหนือของอิสราเอล ฮารายานัฟทาลีได้เปิดเผยภาพถ่าย การฝึกซ้อมทหารของเลบานอนใกล้ๆกับ ฐานของกองกำลังรักษาสันติภาพ ยู เอ็น ในเลบานอน ฐานตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับเส้น Blueline ครับ ในเขตพื้นที่ Blueline นั้น มันเป็นเขตพื้นที่ที่ถูกห้ามไม่ให้มีการปฏิบัติการทางทหาร หรือการสะสมอาวุธใดๆ หรือทำเป็น ฐานยิง แต่ว่าเวลานี้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ใช้พื้นที่ใกล้ๆเส้น Blueline ทำเป็นฐานยิง ฐานปล่อยขีปนาวุธ ยิงโจมตีเข้าใส่อิสราเอล ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา นั่นก็คือ ทหารรักษาการของ ยู เอ็น ได้รับบาดเจ็บสองนาย จากการที่มีการยิงเข้าใส่ทหารอิสราเอลออกมาจากพื้นที่ใกล้ๆฐานของทหาร ยู เอ็น ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า กองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น ไม่ทำงาน เพราะว่าปล่อยให้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ใช้พื้นที่ใกล้ๆฐานของทหาร ยู เอ็น ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิสราเอล ถ้ายึดถือตามข้อตกลง หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นั้น กองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น จะต้องห้ามไม่ให้มีการสะสมอาวุธหรือปฏิบัติการทางด้านการทหารใดๆในเขตพื้นที่ Blueline แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้บอกว่า นับตั้งแต่ที่มีการ ขีดเส้น Blueline ทางเลบานอนก็ไม่เคยที่จะฟ้องไปยัง ยู เอ็น ว่า กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้เข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและเข้าไปในเขตพื้นที่เส้น Blueline มีการสะสมอาวุธชนิดต่างๆใกล้ๆกับฐานของกองกำลังรักษาสันติภาพ ยู เอ็น เรื่องนี้ก็ไม่มีการแจ้งไปยัง หน่วยงานความมั่นคงของสหประชาชาติ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีการแจ้งเรื่องนี้ใดๆ ถ้ามีการแจ้งขึ้นไป หน่วยงานความมั่นคงของสหประชาชาติก็คงจะมีคำสั่งให้ กองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น ที่ประจำการอยู่ใกล้ๆชายแดนเลบานอนอิสราเอลนั้น ได้ปฏิบัติการ กวาดล้างหรือเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ได้มีการนำไปเก็บไปกองไว้บริเวณริมชายแดนเลบานอนอิสราเอล แต่เนื่องจากเลบานอนไม่มีการรายงานหรือแจ้งเรื่องดังกล่าวไปยัง ยู เอ็น จึงไม่มีการดำเนินการใดๆครับ สิ่งนี้ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วครับว่าการที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์สามารถตั้งฐานยิงขีปนาวุธโจมตีเข้าใส่อิสราเอล อยู่ห่างจากฐานของทหาร ยู เอ็น เพียงแค่ ห้าสิบ เมตร สิ่งนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนแล้วว่า ทหารรักษาการ ยู เอ็น นั้นไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ จึงได้แต่ยืนมองดู จริงๆแล้วถ้าเป็นทหารรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น ถ้าเห็นกิจกรรมความเคลื่อนไหวใดๆของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ที่ได้ทำการโจมตีเข้าไปยังหมู่บ้านทางตอนเหนือของอิสราเอลนั้น พวกเขาก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการควบคุมจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ โดยให้มีการ ถอนหรือว่าขนย้ายอาวุธต่างๆของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ออกจากพื้นที่ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ริมชายแดนเลบานอนอิสราเอลครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ